องค์เทพที่คุณนับถือนะคะท่านอยากจะส่งสารอะไรอยากจะบอกอะไรอยากจะแนะนำหรืออยากจะเตือนอะไรบ้างนะคะฟังเพื่อเป็นแนวทางนะมีเชื่อว่าทุกท่านที่เข้ามาเจอคลิปนี้มีพลังงานบางอย่างที่ดึงดูดให้คุณได้มาเจอนะคะ ขออนุญาตหยิบไพ่มา5ใบนะคะนี่คือพลังงานสดๆแล้วมีก็รับคำทำนายด้วยเช่นกันนะคะไม่ใช่ความบังเอิญนะแต่ถ้าใครคิดว่าเป็นความบังเอิญนะคะคุณสามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะขอดูไพ่ใบแรกก่อนพลังงานใบแรกของท่านที่เข้ามาเจอคลิปนี้ โอ้โห ความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวนะคะพลังงาน ของคนที่สู้ของคนที่อดทนของคนที่พยายามฝ่าฟันนะคุณกำลังที่จะทำอะไรหรือคุณกำลังที่จะแก้ปัญหาอะไรสักอย่างอยู่นะกำลังอดทนกับเหตุการณ์สถานการณ์บททดสอบอะไรอยู่นะคะมีพลังงานนี้ไหมถ้ามีอยู่ต่อฟังต่อท้าวกุเวรขึ้นมานะคะท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวรนะคะองค์ปู่ท้าวเวสนะคะพลังงานความสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวยนะพลังงานของผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนพลังงานการเงินค่ะนะคะทรัพย์สมบัตินะคะพลังงานเหลือกินเหลือใช้คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ว่าคุณกำลังจะ เจออะไรเผชิญกับอะไรก็ตามนะคุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคนที่กล้าหาญนะคะคุณเป็นคนที่ ไม่ว่าคุณจะเจอวิกฤตเหตุการณ์อะไรก็ตามค่ะคุณจะผ่านไปได้นะ ดวงร่ำรวยดวงเศรษฐีนะคะ นะ คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ไม่เชื่อว่าคุณอาจจะไปขอองค์พ่อองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณไปกราบไหว้มาหรือว่ามีแพลนที่จะไปนะคะแน่นอน มีไหมคะถ้ามีพิมพ์น้อมรับคำทำนายเลยค่ะนะท่านมาสื่อสารนะท่านมาเรียกนะ เพราะฉะนั้นคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะนี่คือพลังงานของคุณพลังงานทรัพย์สมบัติพลังงานเงินทองพลังงานเหลือกินเหลือใช้น่ะนะรับไปไหมคะคุณ อย่างที่มี่บอกว่าทุกการอธิษฐานจิตขอให้เรามีเหลือกินเหลือใช้เหลือเฟือสำหรับทุกสิ่งอยู่เสมอและมี่เชื่อว่าท่านที่เข้ามาเจอคลิปนี้ถึงเวลาแล้วค่ะถึงเวลาของคุณแล้วที่จะมีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือแบ่งปันนะคะ คือพลังงานความอุดมสมบูรณ์นะคะองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณคือพลังงานของ คนของความรวยนะคะความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีเงินเก็บอะพลังงานการเก็บรักษา มีทรัพย์สมบัตินะคะมีเหลือกินเหลือใช้อุ้ยแค่2ใบนี่ก็แบบปังแล้วอะทุกคนนะใบที่3มาดูการพลังงานอะไร ผลลัพธ์ พญายมขึ้น พลังงานกฎแห่งกรรมขึ้นโอ้โห ไม่ใช่ไม่ดีเลยนะคะนั่นแปลว่าถึงเวลาของคุณแล้วอะเฮ้ยขนลุกจังเลยถึงเวลาแล้วค่ะสิ่งที่คุณพยายามสิ่งที่คุณอดทนสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งทรัพย์สมบัติมีเงินเก็บนะคะหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้นี่คือผลที่คุณได้พยายามผลของกรรมคือมี่จะบอกเสมอว่าทำวันนี้ให้มันดีที่สุดนะเพื่อที่คุณจะได้ใช้นะที่ผ่านมาคือปล่อยผ่านแต่วันนี้คุณต้องทำหน้าที่ทำให้มันดีที่สุดค่ะ ถ้าคุณเชื่อนะคะเรื่องกฎแห่งกรรมอะไรก็ตามที่คุณได้รับวันนี้นั่นแปลว่าสิ่งที่คุณเคยทำมาทั้งหมดทั้งมวลนะเพราะฉะนั้น วันนี้นะ ให้ทำในสิ่งที่อนาคตอันใกล้หรืออนาคตอันไกลก็ตามคุณอยากได้ผลลัพธ์แบบไหนคุณต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้เพื่อที่จะ เก็บเกี่ยวผลค่ะนี่พลังงานผลลัพธ์นะคะพลังงานกฎแห่งกรรมพลังงานของพญายมราชจัดเมนต์นะคะ พลังงานคือทำแบบไหนได้แบบนั้นนะมี่จะบอกว่าอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องเสมอเพราะฉะนั้นค่ะอุ๊ยไปน้อมรับคำทำนายได้เลยนะใบที่4ขึ้นมาการเดินทางให้ผล Chariot ขึ้นมานะพลังงานความขยันหมั่นเพียรพลังงานการเดินทางนะพลังงานของการเดินทางได้โชคการเดินทางโชคดีนะคุณจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลนะคะคุณอาจจะไม่ได้ plan ล่วงหน้าก็ได้นะคะมันอาจจะได้เดินทางอ่ะมีแน่นอนนะคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้มีแน่นอนนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลเดินทาง คำว่าเดินทางไกลอาจจะไม่ใช่ต่างประเทศแต่อาจจะเป็นต่างจังหวัดหรือไปในสถานที่ที่เราแบบไม่ได้ plan ไว้ตั้งแต่แรกแต่คุณจำเป็นที่จะต้องไปอาจจะไปเรื่องงานอาจจะไปเรื่องที่ต้อง คือเรื่องด่วนนะแต่ว่าถามว่าไปแล้วดีไหมไปแล้วดีนะคะแล้วใบสุดท้ายอยากจะสื่ออะไร อะไรที่รอคอยอยู่ นะคะอะไรที่คุณรอคอยอยู่ มันจะมาอุ๊ย รออะไรอยู่ <laughs> รออะไรอยู่มีใครรออะไรอยู่นะคะสิ่งที่คุณกำลังรอสิ่งที่คุณแบบกำลังเต็มที่กับมันนะคะ มันถึงเวลาแล้วอะอุ้ยไปรับคำทำนายเลยนะคะขออีกหนึ่งใบนะคะว่าท่านอยากจะสื่อสารอะไรนะคะพลังงานของคนที่ อดทนอดกลั้นพยายามเต็มที่แล้วถึงเวลาของคุณแล้วนะคะถึงเวลาที่คุณจะได้รับ ผล ออกดอกออกผลหรือสิ่งที่ ปรารถนาขอหนึ่งใบค่ะโอ้โห ยินดีด้วยนะคะไปน้อมรับคำทำนายเลยค่ะทั้งหมดทั้งมวลในนี้นะคะพลังงานครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะองค์เทพที่คุณนับถือนะไม่ว่าองค์ใดก็ตามนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชา ท่านได้ประทานพรอันประเสริฐให้คุณแล้วอะไรที่คุณรอคอยพรหนึ่งข้อเท่านั้นนะที่คุณจะสำเร็จแต่มี่เชื่อว่า อันเนี้ยคือทุกคนอยากได้แน่นอนนะคะเป็นพลังงานที่ทุกคนปรารถนาแน่นอนแล้วถ้าใครปรารถนาใครที่ฟังถึงตรงนี้แล้วพลังงานเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือแบ่งปันพลังงานของทรัพย์สมบัติมหาศาลพลังงานของการเก็บออมการมีเงินเก็บการ มีอะไรก็ตามที่มันเหลือเฟือน่ะขอให้คุณเชื่อนะคะ ขอให้คุณเชื่อว่าคุณได้รับแล้วคุณน้อมรับเลยค่ะถ้าคุณไม่เชื่อถ้าคุณสงสัยไม่มาแน่นอน นะแต่ถ้าคุณเชื่ออะไรก็เกิดขึ้นได้เผื่อเว้นที่ว่างให้พื้นที่ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตเกิดขึ้นด้วย พรุ่งนี้นะคุณอาจจะมีข่าวดีแบบกระทันหันแบบฉับพลันก็ได้3วัน7วันนี้คุณอาจจะมีเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราวบางอย่างปาฏิหาริย์อัศจรรย์ความโชคดีเข้ามาข่าวดีเข้ามาก็เป็นได้นะบางท่านอาจจะเป็นเรื่องการเงินบางท่านอาจจะเป็นเรื่องการงานบางท่านอาจจะเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์มันจะเป็นพลังงานที่ดีค่ะนะคะเชื่อเลยว่ามันเป็นพลังงานที่ดีมากเพราะฉะนั้นไม่ใช่ความบังเอิญนะคะคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้น้อมรับ พลังงานทรัพย์สมบัติน้อมรับพลังงาน เหลือกินเหลือใช้น้อมรับพลังงานการเดินทางแล้วได้โชคดีนะคะให้โชคให้ลาภนะคะครูบาอาจารย์คือมันมีสิ่งบันเทิงสิ่งที่ ดีต่อใจรอคุณอยู่ค่ะอะไรที่คุณรออยู่อ่ะง่ายๆแบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ไม่ใช่ความบังเอิญสำหรับท่านที่มาเจอคลิปนี้วันที่10เดือน10นะคะย้ำอีกทีนะคะถ้าใครที่สามารถที่จะ จองได้จองเลยนะเพราะว่ามีจะเริ่มทยอยนะคะส่งลำดับแล้วนะคะแล้วมีจะเริ่มพิมพ์แล้วอีก2วัน 2-3 วันนี้มีจะเริ่มพิมพ์แล้วส่งลำดับให้ทุกท่านแล้วอย่า ไปจองใกล้ๆวันนะคะเพราะมีส่งให้ไม่ทันนะคะหรือบางท่านอาจจะตกหล่นอันเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นวันที่10เดือน10ใครอยากจุดผางประทีปใครอยากจะ ทำบุญนะคะหลังออกพรรษานะเปิดดวงชะตายุค9นะคะเป็นยุคธาตุไฟอันนี้ความเชื่อนะเป็นยุคธาตุไฟนะเพราะฉะนั้นทำไมปีนี้มี่ถึง จุดเทียนตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีนะคะมี่ทำ9วาระนะตั้งใจไว้9วาระนะถ้าสำเร็จแล้วอะนะไม่รู้ว่าจะมีต่อไหมนะคะถ้ามีเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงแต่ว่าความตั้งใจคือ9วาระคือเรา เริ่มต้นนะคะพลังงานยุค9พลังงานธาตุไฟมันเป็นเปลี่ยนยุคแล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นให้พลังงานนี้นะคะส่งเสริมหนุนนำนะคะอะไรที่มันดีๆต่อดวงชะตาของเราเป็นการเสริมเป็นการหนุนนะคะมันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงก็ มี่ก็ทำนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เบียดเบียนใครด้วยนะคะ เอาที่เราสบายใจแล้ว ยอดเงินตรงนี้100 บาทของคุณต้องเป็นเงินที่บริสุทธิ์ใจเป็นเงินที่คุณไม่ได้เดือดร้อน คุณไม่ได้เบียดเบียนใครอะนะคะทำได้เลยนะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้น้อมรับพลังงานเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือแบ่งปันเหลือเฟือนะคะ นี่พลังงานธาตุเนี้ยค่ะธาตุไฟเห็นไหมเปลวไฟนะคะ คุณพร้อมจุดไหมนะคะ คุณพร้อมจุด ลุกโชนไหมนะคะ ดวงชะตาของคุณไฟให้ไฟแบบ เสริมนะคะเสริมดวงชะตาให้มันแบบมีไฟในตัวเองค่ะ มีพลังงานดีๆนะคะ ในการที่จะเดินก้าวต่อไปนะคะ ได้ใช้ชีวิตทางโลกอย่างสมบูรณ์อย่างมีความสุขอย่างไม่ต้องกังวลใดๆนะคะ ขอให้ท่านที่มาเจอคลิปนี้มีความสุขความเจริญความสะดวกสบายความสำเร็จคล่องตัวทุกประการนะคะ